รากฟันเทียมดียังไง ลองสังเกตนี่ก่อนนะครับ ฟันสามซี่เนี้ยถ้ามองจากภายนอกเนี่ยคล้ายกันมาก แต่ในความจริงแล้วครับมีหนึ่งซี่ที่เป็นรากฟันเทียม ซี่ไหนลองทายสิครับ 1 2 3เฉลย ซี่ตรงกลางนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราทำรากฟันเทียมได้ถูกต้องและเหมาะสมแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือว่าภาพลักษณ์ภายนอกที่คนอื่นเห็นเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากๆ ส่วนรากฟันเทียมดียังไงนะครับ อย่างแรกเนี่ย มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ถ้าเราปากรากเทียมทำครอบและดูแลรักษาอย่างปกติหมั่นมา check up ขูดหินปูนทุกปีอย่างเงี้ยครับรากฟันเทียมสามารถอยู่กับเราได้แบบ 10-20 ปีเลย ไม่ต้องกังวลครับ ส่วนข้อ2นะครับทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นในการเคี้ยว ในการยิ้ม ในการเข้าสังคม ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วย ไม่ต้องมาคอยระวังว่าไปพูดคุยแล้วฟันปลอมมันจะขยับฟันปลอมมันจะหลุด หรือว่าเคี้ยวอาหารแล้วฟันปลอมจะหลุดไม่อร่อย หรือแม้กระทั่งฟันปลอมติดคอที่เคยเป็นข่าวเนี่ยถ้าเป็นรากฟันเทียมเนี่ยก็จะหมดปัญหาเหล่านี้ไป แน่นอนว่ารากฟันเทียมนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าฟันปลอมถอดได้แบบเดิมๆแต่ถ้าลองเฉลี่ยต่อวัน และคิดถึงระยะเวลาในการใช้งานหลัก 10 ปีของมันเนี่ยแน่นอนว่าใครๆก็คุ้มค่าที่จะทำรากฟันเทียมแน่นอนครับ ส่วนใครที่อยากทำที่คลินิกหมอนะครับ รากเทียมกับครอบฟันรวมกันเนี่ยเริ่มต้นที่ 26,000 บาทเท่านั้นเองครับ